บทที่ 1 เด็กดิบแดนเถื่อน เรื่องต่อไปนี้เกิดขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 50 หรือหลังจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว 50 ปี เป็นยุคของคนในโลกยังไม่มีเครื่องยนต์กลไก และเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ใช้ในการติดต่อสื่อสาร การเดินทางไปสู่ดินแดนต่างๆก็เดินด้วยเท้า หรือไม่ก็ใช้เรือพาย เรือแจว หรือช้างม้าลาอูฐ ประเทศไทยทุกวันนี้ในยุคที่มีชื่อว่าแผ่นดินสยาม หรืออาณาจักรสยาม มีการปกครองแบบมีเจ้าเมืองเป็นหัวหน้า ไม่อยู่ในอำนาจของเมืองใดๆ แต่มีการติดต่อเมืองอื่นเสมือนบ้านพี่เมืองน้อง ภาษาพูดก็เป็นภาษาสยาม แต่มีสำเนียงแปลง ต่างกันบ้าง ไม่มีโรงเรียนสอนวิชาเขียนอ่านหนังสือ ความรู้ต่างๆก็ท่องจำไว้จากปากต่อปาก ถึงจะมีครูบาอาจารย์สอนวิชาต่างๆอยู่บ้าง ก็มีอยู่ในถ้ำ หรืออยู่กลางป่าดงดิบ ใครหวังจะร่ำเรียนวิชา การ ต้องมอบตัวเป็นศิษย์ทำงานรับใช้ ใครอยากได้วิชาหลายแขนง ต้องอยู่กับอาจารย์ถึง5 ปี หรือมากกว่านั้น การรักษาโรคก็ใช้ยารากไม้หรือยาทาหรือกิน และใช้คาถาอาคม ปัดเป่า นอกจากนั้น ยังมีพิธีกรรมอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดลบันดาลให้คนป่วยหายจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือไม่ก็ทำพิธีเรียกผีอยู่บนฟ้า มานำโรคร้ายจากคนป่วยหนีไป ผีฟ้าดังว่านี้ถือกันว่าเป็น ผีชั้นสูงกว่าผีทุกชนิดที่อยู่บนพื้นโลก กินอาหารทิพย์อาศัยอยู่บนเมืองฟ้า สามารถทำให้ผู้คน ป่วยไข้หรือ ให้อยู่เย็นเป็นสุขได้ มีหมู่บ้านหนึ่งชื่อว่า บ้านฟ้าแตก ตั้งอยู่ริมทุ่งกุลาร้องไห้ ตอนบน และอยู่ในเขตเมืองมหาสารคาม มีบ้านเรือนปลูกด้วยไม้แก่นยกพื้นสูงประมาณ 60 หลังคาเรือน มีหัวหน้าหมู่บ้านวัย 58 ปี ชื่อว่า พ่อใหญ่งู หรือพ่อเฒ่างู รูปร่างค่อนข้างสูงใหญ่ พูดจาเสียงดังฟังชัด เครื่องนุ่งห่ม ครอบครัวของพ่อใหญ่งูก็เหมือนชาวบ้านทั่วไป เช่น นุ่งผ้าซิ่นผ้าสโลง กางเกงขาสั้น ไม่รัดเข็มขัด ไม่มีสายรูด ผู้หญิงยังไม่แต่งงานส่วนมากจะใช้ผ้าขาวม้ารัดหน้าอก และเกล้าผมเป็นมวย เครื่องประดับตัวของหญิงสาว มีดอกไม้แซมผมหรือปักไว้ บนยอดมวยเป็นสีต่างๆ หากเป็นลูกสาวของครอบครัวฐานะดีหน่อย ก็มีกำไลข้อมือ หรือกำไลข้อเท้าสวมใส่ทำด้วยเงิน ส่วนตุ้มหูก็ทำจากทองคำเป็นรูปพรรณ ต่างๆ อาชีพหลัก ครอบครัวของพ่อใหญ่งู ก็เหมือนชาวบ้านทั่วไป คือทำนาทำไร่ และหาของป่า ของทุ่งไว้แลก สิ่งของที่จำเป็น มีคอกวัวควายทั้งคอกหมูเล้าไก่ และ เล้าข้าว ใส่ข้าวเปลือก นอกจากทำนาไร่แล้วยังทำไร่ปลูกฝ้าย เพื่อทำ เป็นเส้นด้าย แล้วทอเป็นผืนผ้าอีกต่อหนึ่ง การปั่นปุยฝ้ายและทอผ้าฝ้ายเป็นหน้าที่ของยายมิ่ง เมียพ่อใหญ่งู กับนางสาวนกเอี้ยง ผู้เป็นลูกคนสุดท้อง ปีนี้นางสาวนกเอี้ยงอายุ 13 ปี แต่รูปร่างคล้ายหญิงอายุ 15-16 ปี ส่วนพี่ชายกับพี่สาวของนางสาวนกเอี้ยง ออกไปมีครอบครัวอยู่หมู่บ้านอื่น ตั้งแต่สาวนกเอี้ยงอายุ เพียง 5 ขวบ